บ้าน ‘เต้ย จรินทร์พร’ ค่ะ ถูกมองว่าเป็นแบบนี้เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่หลายคนยังติดตามแล้วก็รับชมกันอยู่เสมอแล้วค่ะ หลังจากที่มีแฟนคลับหลายคนพูดรักเหมือนคนในครอบครัวถูกมองไม่เหมาะสม บ้าน ‘เต้ย จรินทร์พร’ เคลียร์ประเด็นมารักหลังจากที่เลิกกับคนเก่าคบไฮโซ ‘เต้ย จรินทร์พร’ นางเอกดัง เธอเองมีโอกาสร่วมงานกับอดีตคนรักเก่าอย่างอเล็ก รันเดลค่ะ ซึ่งเต้ยเองก็เผยถึงงานในครั้งนี้ว่าสำหรับกอดป่ากอดทะเล เป็นโครงการของ EEC คือเป็นที่เต้ยกับอเล็กนั้นทำด้วยกัน ซึ่งพี่อเล็กเนี่ยเขาเป็นคนนำค่ะ มันเป็นโครงการกอดป่ากอดทะเล เขาคิดโครงการนี้ขึ้นมา ปีที่แล้วก็จะมีเพื่อนๆหลายคนเองที่ตามไปจังหวัดต่างๆ เราจะไปกอดป่ากอดทะเลกัน สำหรับซีซั่นนี้มันอาจจะไม่เจอคนเยอะเท่าไหร่นะ พี่อเล็กก็เลยชวนให้ไปเป็น buddy กันไหม เพื่อจะไปร่วมกันกอดป่ากอดทะเลตามที่ต่างๆ เราก็เป็นคนหนึ่งในทีม buddy support พี่อเล็กอีกทีนึงค่ะ การได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งสบายมากเลย อเล็กเหมือนเป็นเพื่อนไปกันแล้ว คือเป็นเหมือนคนในครอบครัวค่ะ เต้ยเองสนิทกับพี่สาวเขา แล้วเราก็ทำ EEC ด้วยกัน คือมันเป็นจุดที่เราเป็นมิตรที่ดีต่อกันมากๆ เราไม่ได้คิดอะไร มันก็คือเหมือนแบบว่าเราตัวโตกันแล้ว ทำงานกัน มุ่งไปที่งาน มุ่งไปในสิ่งที่เราสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคน และสิ่งแวดล้อมได้ มีอะไรเรา support กันตลอด คอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างไรบ้าง เหมือนเราโตมาด้วยกัน เห็นเขาประสบความสำเร็จ เห็นเขาได้รับสิ่งดีๆในเรื่องงาน เรื่องการเติบโตในหน้าที่ เราก็ดีใจ เราก็แชร์กันเรื่อยๆ สนับสนุนซึ่งกันและกัน แหมต้องบอกว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ